หนักกว่าเดิมค่ะ โก้ ธีรศักดิ์ ระทึกพฤติกรรมเพื่อนบ้านไม่ใช่แค่ปาฉี่แล้ว สุดทนกับพฤติกรรมเพื่อนบ้านมานานกว่า ห้า ปีค่ะ สำหรับโก้ ธีรศักดิ์ พันธุจิรยา ที่ทั้งปาถุงปัสสาวะใส่หลังคาบ้านบริเวณบ้านจนเพื่อนบ้านต่างเตรียมประกาศขายบ้านหนียกซอยเลยทีเดียวค่ะ แม้กระทั่งนักข่าวที่ไปทำข่าวก็โดนด่าโดนเหวี่ยงโดนเทฉี่มีปากเสียงกับนักข่าวทุกสังกัดค่ะ ล่าสุดวันนี้โก้ได้เผยเรื่องราวสุดระทึกของเพื่อนบ้านคนนี้อีกครั้งผ่านเฟซบุ๊กโก้ธีรศักดิ์ พันธุจิรา ที่ครั้งนี้หนักถึงขั้นใช้ค้อนทุบรถจนพังยับ โดยระบุข้อความว่าส่งการบ้านนะคะคุณตำรวจสน.วังทองหลาง เพื่อนบ้านตัวตึง เพื่อนบ้านมหาลัย ต้องทำขนาดไหนถึงจะรวบได้เลยคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ